สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบอุดมมงคลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของกลีบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในการทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดูในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางในรูปแบบนี้ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สี่สิบสอง นิ้วจำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็น เส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สองนำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้าย เส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่ง จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลาย เก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับ เส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ทับ เส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมจับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้นเท่านั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดจะวางลงไป จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ เราหน้าเส้นที่สามที่นับเราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้นต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตรงส่วนของช่องที่หนึ่งนะคะ จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราพาดลงไปคือเส้นสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นช่องนี้เลยค่ะในการสอด สอดปลายได้แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย และต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะจากนั้นเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดโดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกลางตามแนวเส้น เสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราและริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวานะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปนะคะเมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลางนะคะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่น เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดของปลายเส้นต่อไปนะคะ และเส้นต่อๆไปในการทำเราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วจับแนวเส้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วจากนั้นสอดปลายเข็มเข้าไปตรงช่องด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่เหมือนกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นที่เรียงซ้อนกันวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปในการทำเราก็จะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆนะคะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา เออโทษทีค่ะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ โค้งไปทางด้านขวาในรูปแบบนี้ แล้วจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และพลิกปลายเส้นหงายขึ้น โดยปลายเส้นจะชี้ขึ้นด้านบนในลักษณะนี้ ต่อไปนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สอง ทางด้านขวามือ แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่ประทำจากนั้นนับไปอีกสองช่องทางด้านขวา ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สอง สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในรูปแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้กลีบด้านข้างในลักษณะนี้นะคะ และเส้นต่อไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม และจับแนวเส้นโค้งไปทางด้านขวา แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และพลิกปลายเส้นหงายขึ้น ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาเช่นเดียวกัน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วต่อไปดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่ง เพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวานะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลย สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ